สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ปลาลาแก้มพี่น้องปลาลา คนนี้จีว่าแปลว่าสวัสดี อีนางนาดนาลีอยู่แดนที่ญี่ปุ่น แก้มก็สีจนพูนงามเลิศโสภา ฉันเป็นนางมัจฉาชื่อว่าฮิโนกิ คิ้วข้านคงซิกงิแขววงดังโม ข้างปีศพกะโปข้างโปหนพรงามไปเบิดตลอดงามฮอดสนอง ว่าจานั่นกักคองของย่ำปล่อยดาคน นั่งนี่เกิดห่อนหุ่นย้อนความฝันคิดมาก ฝันเห็นพญานาคหลากสีเกี่ยวกาย ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยพอพบพาน นั่งนี่เกิดสงสัย คือสิอยู่ในด่านมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลกวง อ้อยละนอ ว่าแล้วสุขางแวงแย่งพี่ แล้ว let's go.
Let's go. <laughs>
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ